สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ก็นำท่านผู้ชมครับไปดูพัฒนาการใน ของอ้อยนะครับ ในไร่อ้อยนะครับที่เรา หลัง
ก็อยู่บ้านตรงข้ามแหละแต่ว่าแกลาออกไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ถามองค์ความรู้แกเยอะมากนะครับ ถามแกก็ให้ความรู้ดีนะครับ เอ๊ะผมว่าน้ำหนักนะครับมันอ้อยมันลงบ่ทอกันนะพี่น้อง อ้อยกับปุ๋ยมันลงไอ้ปุ๋ยมันลงบ่ทอกันนี่นี่นะครับตรงไหนที่มันโลลงเยอะๆนะครับเห็นบ่มัน มันสูงไอ้ที่สูงก็สูงจริงๆครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตร เบิ่งอ้อยตอครับ เบิ่งอ้อยตอกันแปลงนี้เคยถ่ายแล้วนะครับก่อนเข้าคลิปนะครับก็จะเห็นรถไถสองคันวิ่งนะครับ เพื่อนบำรุงต่อเอาตอนนั้นมันเป็นอ้อย เป็นอ้อย เป็นอ้อยปลูกใหม่นะครับอ้อยตุลา เนี่ยครับพอมันเป็นตอนะครับ จะไม่ว่าด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็ตามเห็นไหมครับมันสีห่างๆมันสีกระพองกระแพง มันหลุดสีอายุเมตรเดียวพี่น้องจาก อ้อย สองเมตรครึ่งนะครับมันสีอายุเมตรเดียวเมตรมันมันมันว่าสูงได้พี่น้อง นะครับ จะจะว่าด้วยปัจจัยก็อะไรก็ตามแต่นะครับ จะว่ารถตัดอ้อยนะครับอถอนตอมัน มันก็ ก็ไม่ใช่ไม่เชิงซะทีเดียวนะครับ เออสิว่ารถตัดอ้อยถอนตอกับว่าแม่นดอกพี่น้องมันก็หลายปัจจัย ปัจจัยความแห้งแล้งก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ มันเลยเหตุอ้อยห่างๆเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ จะมีรถไถอยู่สองคันเข้ามาพรวนดินแล้วผมก็มาเก็บภาพนะครับ ผมจะลองเก็บนะครับสถิตินะครับดูไว้ ว่า พอมันเป็นตอเนี่ย สภาพมันสิมันจะเป็นมันสินั่นบ่ นะครับ อ้อยตอเพื่อนน่ะมันงามก็อ้อยตออ้อยตุลาเฮาพุ่นเนี่ย เป็นจังซั่นพี่น้องนะครับห่างอีหลีครับพี่น้องนี่นะครับ เนี่ยมันทำให้อ้อยเนี่ยครับ เจ้าของโควต้าเนี่ย ขาดทุนนะครับขาดทุนกำไรดอก คืออ้อยที่เขาหายไปเยอะๆก็เพราะอย่างนี้แหละครับ พอมันเป็นตอเนี่ยมันไม่มันมัน เนี่ย มันหายไปได้พี่น้องหายไป เป็นหมื่นตันหมดเลยครับ หมื่นตันก็เป็นเงินสิบกว่าล้านหมดเนี่ย เนี่ยนะครับ มันบ่ถึงเมตรสำเร็จพี่น้องเพราะมันเป็นตอนะครับ ผมกำลังวิเคราะห์ไปว่าหนึ่งนะครับ หนึ่งสภาพปัจจัยความแห้งแล้งนะครับ เนื่องจากเราไม่มีระบบชลประทานนะครับ แถบพื้นที่อุดรเนี่ยมันมันขาดแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่จะส่งที่จะผ่านน้ำนะครับระบายน้ำเข้ามาสู่นะครับไร่อ้อยของเกษตรกรนะครับ คือระบบท่อน้ำเมนกลางเนี่ยนะครับ รัฐบาลกลางบ่ลงทุนมันก็บ่ได้เด้พี่น้อง เกษตรกรก็ไม่รู้จะยังไงนะครับจะแก้ปัญหายังไง จะสูบน้ำบาดาลก็ทุน นะครับ ก็ลำบาก มันก็เลยงามเป็นยอมยอมบางบางยอมกับบ่ได้ มันได้ซ้ำนี่แหละพอเป็นอ้อยตอพอประคองไว้ให้ขาดทุนหน่อยที่สุด หาหาลังปีกันไหลไปขาดทุน นะครับ ห้อนกับห้อนเลยพี่น้อง พามาเบิ่ง ตรงที่งามมันก็งามนะครับ แต่ตรงที่มันช่องว่างที่มันแหว่งไปนี่แหละ บ่รู้ว่าตอมันเป็นยังบ่งอก คันที่ว่ารถ ตัดอ้อยถอนไปก็บ่คือ มันก็มีส่วนอยู่แต่มันหน่อย นะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นอ้อยเพิ่น <laughs> นี่ครับ มันตัดได้เร็วพอมันตัดเนี่ยนะครับเพราะมันต้นเล็ก เนี่ยนะครับ มันแหว่งไปหมดเลย ดีนะที่มันยังเกิดพี่น้อง ผมก็จะพามาบันทึกนะครับไอ้ไอ้ที่ตรงไหนที่ผมเคยถ่ายไว้ผมก็จะพามาดูถึงขนาดเป็น เป็นอ้อยตอ ที่แรกคือว่าเจ้าของไรเพิ่นสิบ่เอาแล้ว นะครับเพิ่นสิไถถิ่มละนะครับ หายไปหลายเติบอยู่พี่น้องนะครับ เพราะมันเป็นอ้อยอ้อยตอ นี่นะครับ อ้อยนี่บ่แม่นอ้อยขอนแก่นสามนะครับถ้าขอนแก่นสามนี่แห้งหนักกว่านี้นะครับ บ่แม่นว่าไฮไลท์มันดอกอ้อยขอนแก่นสามมันบ่ได้ลูกอีหลีฮะ ให้นี่มันผสมหลายตัวมีทั้งอูท่องหาอูท่องหก นะครับ ซี่เอียงก็มันคล้ายๆมันจะเป็นขอนแก่นซีบ่ซี ซี บี เอส หรือ ซี เอส บี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ซี ซี บ่ นะครับสารพัดพันธุ์เพิ่นเอามาลงแต่ว่าแต่ว่าแม่นขอนแก่นสาม นะครับ นี่ เป็นกระจอมเป็นจุ่มจุ่มเป็นซุ่มซุ่มเป็น เป็นย่อมย่อมหมองงามกับงามพอข้างใต้ลงไปแล้วหญ้าพืชได้ขึ้นอยู่ เออยังกอบกู้ขึ้นมาได้นะครับ เราดูว่าสาเหตุปัจจัยอย่างนะ แต่ว่าเกิดขึ้นคือเขาจะใช้รถตัดแน่นอนนะครับ แปลงนี้ นะครับที่ว่ารถไต่รถตัดถอนตออ้อยกับบ่บ่บ่ปันใดผมว่า นะครับ นี่ รถไถตอนนั้นผมผมยังมาเก็บไว้อยู่ นะครับ มันมันได้แค่นี้แหละครับเป็นอ้อยอ้อยตอนอกเขตชลประทานนะครับ สภาพของอ้อยตอมัน เนาะพี่น้อง เบิ่งเอาได้ซ้ำนี่แหละ เฮ็ดได้ดีที่สุดแล้วล่ะเกษตรกรก็ได้ ที่เหลือมันเป็นเรื่องของ ของรัฐบาลกลางนะครับจะหยิบยื่นความช่วยเหลือ จะหยิบยื่นมาตรการต่างๆนะครับออกมาให้ อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอก็คือ นะครับมาตรการทางด้าน การส่งเสริมระบบชลประทานนะครับระบบน้ำนะครับ ระบบท่อเมนกลางนะครับเหมือนอิสราเอล ที่ผมพูดอยู่เสมอนะครับ มันต้องลงทุนได้พี่น้องสิพันน้ำมาอยากใช้ก็ว่ากัน นะครับโครงการนี้ไง ถ้าเรานะครับมุ่งประสงค์ที่จะเพิ่มผลิตผลผลิตต่อไร่นะครับ โดยเฉพาะไร่อ้อยเนี่ยนะครับ ก็ว่ากันไป ทั้งไร่อ้อยไร่มันล่ะครับมันลงทุนครั้งเดียวมันได้หมดแหละจะปลูกอ้อยจะปลูกมันนะครับ น้ำอยู่ตรงไหนก็ผันมานะครับ แต่ว่ามันก็ไปว่านะกับเมื่อเมืองบ่ได้เลยพี่น้องบัดนี้ เพราะว่านักการเมืองก็เฮ็ดตามความประสงค์ของประชาชน นะครับถ้าประชาชนเขาไม่ประสงค์เขาก็ไปเลือกแต่แบบเดิมๆมันมันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ มันก็เลยจะไปโทษนักการเมืองฝ่ายเดียวกับบ่ได้หรอกนะครับ ก็ต้องเบิ่งประชาชนด้วยถ้าประชาชนอยากอยากเอาตัวรอดอย่างนั้นก็ต้องเลือกตัวแทนที่มันเหมาะสม ตัวแทนที่นะครับสามารถทำประโยชน์ ให้กับ ของตัวเองได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของประชาชนล่ะทีนี้ นะครับ นักการเมืองเขาอยากได้อย่างเขาก็ ก็เฮ็ดตามเสียงของประชาชนนั่นแหละนะครับ ถ้านะครับไม่ลงทุนเรื่องระบบน้ำนะครับ เราก็จะแข่งขันไม่ได้ละนะครับ ปลูกใช้พื้นที่เยอะ แต่ผลสัมฤทธิ์ของการใช้พื้นที่นั้นไม่มันไม่เหมาะสมนะครับ ผลผลิตต่อไร่นะครับมันควรจะอยู่ที่สามสิบตันยี่สิบตันต่อไร่นะครับ แต่ตอนนี้มันเหลืออยู่ สามตันสี่ตันต่อไร่นะครับจากราคากลางจากจาก ผลผลิตกลาง สิบถึงสิบเอ็ดตันสิบสองตันต่อไร่นะครับ ที่มันไม่ไม่ถึงแล้วนะครับถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ลดลงสามตันสี่ตันต่อไร่นะครับก็มี ก็มีให้เห็นนะครับ การคาดการณ์ผลผลิตก็เกิดความคลาดเคลื่อนนะครับจากเดิม เจ้าใหญ่ๆเขามีอยู่ห้าหมื่นหกหมื่นตันเหลืออยู่สามหมื่นตันเนี่ยนะครับสองหมื่นตันมันหายไปมันก็เป็นเงินอยู่ยี่สิบกว่าล้านนู่นนะครับ ถ้าพูดตรงๆนะ ทีนี้มันก็เกินกำลังที่ที่เกษตรกรเขาจะ เขาจะ พึ่งพาตัวเองได้นะครับ เขาก็ต้องเขาก็ต้องพึ่งกลไกภาครัฐนั่นแหละนะครับที่เข้ามาช่วย แต่นี่พอกลไกภาครัฐไม่ขยับเขยื้อนนะครับ ก็ มันก็จะมีแต่สารวันเตี่ยลงเตี่ยลงเตี่ยลงอยู่เท่านี้นะครับ แล้วอุตสาหกรรมการเกษตรเราที่เราภูมิใจมากอุตสาหกรรมน้ำตาลเนี่ยนะครับ เป็นอันดับสองอันดับสามของโลกเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วมันจะไปยังไงล่ะใช่ไหมฮะ มาบอกมาบอกกล่าวสู่กันฟังเนาะ นะครับ เลือกตั้งครับ เบิ่งนโยบายครับ นโยบายทางด้านการเกษตรพรรคไหนมันสิก้าวหน้าเขาก็เลือกพรรคนั้นแหละ เลือกสิบ่คำหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็สุดแท้แต่ประชาชนแหละเขาจะว่าจังได นะครับแต่เพียงแต่ช่องเราก็ชี้ให้เห็นปัจจัยนะครับ ของการเพิ่มผลผลิตต่อไร่นะครับ มันต้องว่างโค้งคายแล้วพี่น้องระบบน้ำทอ นะครับ อิสราเอลเขาอยู่ในทะเลทรายเขายังเป็นเจ้านะครับเจ้าแห่งโลกของการเกษตรนะครับ เพียงแต่ว่าเขารู้จักเอาเทคโนโลยีนะครับ ปรับเข้ามาใช้มากที่สุดนะครับ เขาถึงเป็นผู้กำหนด นะครับราคา หลายๆตัวอยู่กลางทะเลทรายเนี่ยนะครับแล้วคนไทยก็ไปรับจ้างเขาเนาะ โอ้มันก็งงๆกันแต่อยู่บ้านเจ้าของอุดมสมบูรณ์กว่าแต่แต่บ่สามารถพัฒนาบ้านเจ้าของให้มันเป็นแบบ เกษตรนั่นได้ก็มาจมสู่กันฟังนะครับพามาเบิ่งอ้อยตอแล้วก็เบิ่งสภาพมัน นะครับ มันได้แค่นี้แหละนะครับ ผมก็บันทึกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับจากอ้อยปลูกไม้จนกลายมาเป็นอ้อยตอนะครับสภาพเท่าที่เห็นนี่แหละครับ หลายๆแปลงจะพาไปดูครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับรับชม ช่อง YouTube นะครับจตุรงค์การเกษตรเนี่ยนะครับที่มันแหว่งๆไปมันไม่ยังได้พี่น้องกัน อ้อยมันตาย วิเคราะห์ไปก็คืออ้อยตายสอง รถอันตัดอ้อยถอนต่อมันแต่ว่ามันกับบ่ปันไดดอกว่ารถอ้อย นะครับ นี่นะครับ เอาซ้ำนี้แหละพี่น้อง นะครับ